สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธ TOYOX Trading Thailand นะคะ เราเป็นบูธเกี่ยวกับแบรนด์ของ TOYOX นะคะ สายยางอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ปีนี้เราก็มีสินค้าใหม่ที่อยากจะมาแนะนำนะคะ 2 ตัวนะคะ ก็จะเป็นรุ่นแรกเลยค่ะ รุ่นนี้ค่ะ เราเรียกว่ารุ่นอะไรนะคะโต
สายโตโยซิลิโคน steam ครับผมโอเค ก็ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษครับ ทนอุณหภูมิได้สูงถึง 140 องศาครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆเขาเหมาะกับงาน steam แล้วก็จะลดเรื่องของการปนเปื้อน เพราะเขาใช้กับงาน food grade ได้ด้วยนะครับผม นี่ตัวใหม่เลย
อีกตัวหนึ่งค่ะ ด้านนี้ค่ะ อันนี้คือรุ่นอะไรคะ เราเรียกว่ารุ่น
เป็นตัวโตโยท็อป E 100นะครับผม ตัวนี้เป็นสายดูดนะครับ ที่ทนอุณหภูมิสูงได้ถึง 100 องศา และเป็นสายที่เรื่องของป้องกันไฟฟ้าสถิตนะครับ สามารถนำไฟฟ้าได้นะครับผม นี่เป็นตัวพิเศษเลยทนอุณหภูมิได้สูงนะครับ แล้วก็ตัวผิวด้านในเป็น วัสดุพิเศษทนการกัดกร่อนนะครับผม
เรียกว่า feed แรงๆแค่ไหนนะคะ ผิวพื้นผิวก็จะทนการเสียดสีได้ดีมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เราจะมีสินค้าที่เป็นอุตสาหกรรมแนะนำ2รุ่นนะคะสำหรับปีนี้ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ปีนี้โดดเด่นมากๆเลยสำหรับ TOYOX นะคะ เรานำเข้าในส่วนของสายรดน้ำค่ะ นี่เลยปีนี้เรามาเปิดตลาดในส่วนของสายรดน้ำที่นำเข้านะคะ 100% จากประเทศญี่ปุ่นพร้อมหัวฉีดแบบนี้เลย ฟังก์ชันแน่นๆแบบนี้นะคะ มีช่องทางที่ลูกค้าสามารถไปซื้อหากันได้นะคะ ทาง Shopee หรือ Lazada นะคะ ในช่องทางของบริษัทเรานั่นเองนะคะ TOYOX Trading Thailand ค่ะ ขอบคุณค่ะ